สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น iPhone 7 Plus นะครับ 7 Plus แต่ว่าเปลี่ยนจอสีขาวไปนะครับ ก็เท่ดีสวยดีนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เครื่องนี้กล้องหลัง เวลาเปิดแล้วกล้องมันสั่นนะครับ หลายๆคนเป็นนะครับ เป็นกันเยอะมากเลย ลองเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงสั่นไหม ผมจะสลับไปกล้องหน้าก่อน ปึ๊บ แล้วก็สลับไปกล้องหลัง กล้องมันสั่นนะครับ มันจะสั่นกึกๆนะครับ ของบางคนเนี่ยสั่นตลอดเวลาเลย ของบางคนก็สั่นแค่จังหวะเดียวนะครับ จังหวะเปิดกล้อง ของบางคนเข้าไปต้องเปิดปิดใหม่นะครับ มันถึงจะไม่สั่น แต่ของบางคนที่ผมเจอเนี่ย ก็คือสั่นตลอดเวลาเลยนะครับ ก็จะทำการแก้ไขตัวสั่นไปนะครับ ตัวสั่นเนี่ยชอบเสียบ่อยนะครับ พวก iPhone นะครับ เพราะว่าระบบกันสั่นเขาใส่มาให้เยอะนะครับ ระบบกันสั่นดีมีหลายแกน แต่เวลามันเสียขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้กล้องไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยกล้องหลัง ได้ยินเสียงไหมครับ ฟัง เนี่ยครับ กล้องมันสั่น นะครับ สั่นตลอดเวลาเลยนะครับ โอเค เราก็จะทำการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนกล้องนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวจะสลับกล้องกัน เพราะว่าลูกค้ามีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเอากล้องที่มันใช้งานได้เนี่ยมาสลับกับกล้องตัวที่มันสั่นนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองสลับกล้องกันก่อนนะ เปลี่ยนกล้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดู กล้องตัวที่1แล้วก็กล้องตัวที่2นะครับ ใช้งานได้ไม่มีอาการสั่นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เนี่ยครับวิดีโอก็ไม่มีอาการสั่น นะลื่นปื๊ดเลยนะครับลองปิดแล้วก็เปิดใหม่ครับ นี่นะครับ นิ่งเลยไม่มีอาการดื้อเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มีอาการเสียนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะครับ ที่ใช้ iPhone เนี่ยกล้องหลังจะสั่นนะครับ ติดต่อมาได้เลยช่างธันวาซ่อมมือถือ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ